กลับมาอยู่กันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการ The People Show นะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดพูดชื่อของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหลายท่านอาจจะคุ้นหูคุ้นชื่อกันเป็นอย่างดี เนื่องจากว่าถ้านับจนถึงวันนี้เนี่ยนะฮะมหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยก่อตั้งมาแล้ว 133 ปีครับคุณผู้ชมครับนอกจากจะเป็นแหล่งที่ให้ความรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสงฆ์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้ขยายวงนะครับเป็นแหล่งที่ให้ความรู้กับฆราวาสที่สนใจในเรื่องของพระพุทธศาสนารวมทั้งเรื่องของภาควิชาการอีกหลากหลายสาขาวิชา แต่ว่าปัจจุบันครับกำลังจะวางเป้าหมาย เรียกว่าไปในระดับ world class ไปในระดับโลกจะเป็นมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาในระดับโลกนะครับเป้าหมายที่ว่าเนี่ยจะสามารถเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ปัจจุบันมีการเตรียมความพร้อมไปอย่างไร วันนี้เราได้รับเมตตานะครับจากพระเทพเวทีนะครับท่านรองอธิการฝ่ายกิจการนิสิตมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับกราบนมัสการครับ
นมัสการค่ะ
เจริญพร
ครับ สักครู่เราได้ปูภาพกันไป ผมเชื่อว่าถ้าพูดถึงชื่อของมหาจุฬาหลายท่านอาจจะคุ้นชื่อคุ้นหูกันอยู่แล้วนะครับ 133 ปีตั้งแต่เรานับการก่อตั้งกันมา
เจริญพร เจิญ 2439
ครับปี 2439
ค่ะ
<coughs> โดยพระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5ตั้งชื่อครั้งแรกว่า
ครับ
มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ครับ
ปัจจุบันนี้เราได้ มีพระราชบัญญัติเป็นของตัวเองก็ ตั้งชื่อตามพระราชบัญญัติว่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ครับ
ดำเนินการสอน ในรูปแบบของมหาวิทยาลัย มาตั้งแต่ปี 2490 มาจนถึงปัจจุบันนี้
ครับ
ถ้ารับไล่เรียงนั่นก็คือว่า ก็จะมีลำดับคือเรียกว่าไทม์ไลน์ของมหาวิทยาลัยอยู่
ค่ะ
นะในปี
ครับ
2512 ก็ได้รับ การรับรองเป็นมหาวิทยาลัยของคณะสงฆ์ไทย
ครับ
2527 ทางรัฐบาลก็ได้รับรองวิทยาฐานะผู้จบปริญญา พ.ศ. 2540 ก็ ทางรัฐสภาก็ ออกพระราชบัญญัติ ให้มาฉบับหนึ่งเรียกว่าพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็มีการพัฒนามาจนถึงปัจจุบันนี้
ครับ
เป็นก่อน
จากเดิมเนี่ยช่วงแรกเนี่ยหลายคนอาจจะเข้าใจว่ามหาจุฬาเนี่ยเปิดสอนเฉพาะสำหรับพระภิกษุสงฆ์เท่านั้นแต่ว่าปัจจุบันหลายคนก็จะเห็นแล้วว่า
เจนบอน
ฆราวาสหรือว่าคนที่สนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาก็สามารถไปเรียนเป็นหลักสูตรปริญญาตรีเหมือนมหาวิทยาลัยทั่วๆไป
คือ มันมี background อย่างนี้ว่าตั้งแต่เรามีพรบคือ 2540 เป็นต้นมาเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็คือการใช้งบประมาณแผ่นดิน ในพรบนั้นก็บัญญัติไว้ว่าให้ เป็นสถานที่ศึกษาของพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์
ค่ะ
ของคฤหัสถ์คือญาติโยมทั่วไปเพราะฉะนั้นก็ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ทำให้คฤหัสถ์ก็มีสิทธิ์และก็มาสมัครเข้าเรียน ก็ในหลากหลายสาขาในหลากหลายคณะวิชาซึ่งปัจจุบันนี้เรามีคณะ
ค่ะ
ใหญ่ๆคณะวิชาของมหาวิทยาลัยของเรา คณะหลักนะแน่นอนแล้วคือคณะพุทธศาสตร์เพราะเราเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์
ครับ
นะ ต่อจากนั้นเราก็ มีคณะอื่นๆที่ เขาเรียกว่า ไม่ขัดต่อสมณวิสัยอะนะพูดง่ายๆถ้าเป็นวิชาการทางโลกก็เรียกว่าคณะที่เป็นสายศิลป์นะ
ค่ะ
ครับ
เช่นคณะมนุษยศาสตร์ในเรื่องของภาษาคณะครุศาสตร์ในเรื่องการผลิต ครู
บุคลากรทางการศึกษาครับ
บุคลากรทางการศึกษาแล้วก็ <coughs> คณะสังคมศาสตร์ซึ่ง คณะสงฆ์ก็ต้องช่วยเหลืองานสังคมอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ทำให้มีนิสิต เรามหาวิทยาลัยของเราเรียกว่านิสิตนะ
ค่ะ
นักศึกษานี่แหละก็เรียกนิสิตก็ เข้ามาศึกษาเยอะในปริมาณที่ใกล้เคียงกันระหว่างพระภิกษุสามเณรและก็คฤหัสถ์
ค่ะ
เจริญพร
อะไรคือจุดเด่นของนิสิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยคะ
มหาวิทยาลัย ของเราเนี่ยมีคติพจน์มีปรัชญาของเราไว้ แล้วเราก็วางคุณลักษณะ ของนิสิตของเราที่เป็นผลลัพธ์หรือเมื่อผลิตนิสิตออกมาแล้วเนี่ย เราวางคุณลักษณะหลักๆไว้คือเป็นคนดีมีความรู้ และ มุ่งสันติสุขมุ่งสันติภาพ
ค่ะ
ในคุณลักษณะของนิสิตมจรปัจจุบันต้อง เขาเรียกเอาคำหรือเอาพุทธที่ออกมาเนี่ยต้องเป็นลักษณะเช่นนี้เราก็ประสบความสำเร็จในการวัดในตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นลักษณะเด่นของมหาวิทยาลัยก็คือเป็นมหาวิทยาลัยที่สร้างให้คนมีความรู้คู่คุณธรรม โดยเฉพาะคนที่จะเป็นครูเนี่ยเขานิยมมาเรียนที่คณะครุศาสตร์มาก
ค่ะ
ครับ
เพราะเขาเชื่อว่ามาเรียนที่มหาลัยสงฆ์เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็มีความรู้ในด้านวิชาพุทธศาสนา ในขณะเดียวกันก็มีวิชาการรู้ในวิชาทั่วๆไปสามัญทั่วไปเหมือนกับวิชาของมหาวิทยาลัยทั่วไปทั้งโลกแต่เราก็จะเพิ่มวิชาหลักของ
ค่ะ
สร้างคนให้เป็นคนดีนั่นก็คือวิชาพระพุทธศาสนา
ค่ะ
คือพูดง่ายๆก็คือว่านอกจากจะเรียน วิชาทั่วไปซึ่งเป็น general subject แล้วนะเราก็ต้องเรียนวิชา
ครับ
เอกของเราคือวิชาพุทธศาสนา
ครับ
นะอย่างนี้เป็นต้นก็ทำให้มหาวิทยาลัยของเรา มีจุดเด่นอยู่ตรงนี้ที่คนเขาในยุคปัจจุบันนี้เขา เข้ามาสมัครแล้วก็เรียน
ครับ
นะ
ค่ะ
คือไม่ว่าจะเรียนในคณะที่อาจจะเป็นคณะทั่วๆไปสายสังคมต่างๆแต่ว่าเราก็จะมีหลักสูตรของเราก็จะให้เรียนพระพุทธศาสนา
เจริญพร ใช่ใช่ต้องเรียนวิชาพุทธศาสนาซึ่งเรียกว่าอาจจะไม่ต้องนับหน่วยกิตก็ได้แต่
ค่ะ
ครับ
นิสิตที่เข้ามาเรียนนี้ต้องเรียน
ค่ะ
อย่างนี้คือจุดเด่น
อ่า
จุดเด่นของเราเจริญพร
ค่ะ แต่ละปีมีบัณฑิตสำเร็จการศึกษากี่รูปคนเจ้าคะ
ประมาณ 5,000 กว่ารูปคนในแต่ละปี ปีนี้จะรับปริญญาวันที่ 13 ธันวา ก็ตีเป็นว่า 5,000 รูปคน นะทั้งในและนอกประเทศ
ครับ
นะเรามีนิสิตต่างประเทศด้วย
มีนิสิตต่างประเทศด้วย
เจริญพรได้เรียนเป็น เรียกว่าสถาบันสมทบของเรา
ค่ะ
ครับ
ซึ่งมีอยู่ 5 ประเทศทั่วโลก
ครับ
ค่ะ
จะเรียกได้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยทางพุทธศาสนาที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้หรือไม่ครับพระอาจารย์ครับเพราะว่าเห็นมี
เรียกได้เรียก
นักศึกษาทั่วโลกในหลายประเทศด้วยเป็นนานาชาติด้วย
เจริญพร เฉพาะที่มาอยู่กับเราในปัจจุบันที่มหาวิทยาลัยของเราที่ main campus ของเราที่วังน้อยนะก็นิสิตก็
ค่ะ
1,200 กว่ารูปที่เป็นชาวต่างชาติ
ครับ
มาทั่วอาเซียนและก็ทั่วโลก
อืม
อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
เราก็หวังคือเราตั้งวัตถุประสงค์ไว้ว่าต้องเป็นมหาวิทยาลัยในระดับ world class ในพุทธศาสนาใน world class เราก็ มีลักษณะของการวางแผนของเราอยู่โดยตามลำดับนะ สิ่งที่เห็นภาพชัดเจนที่สุดก็คือในช่วงระยะ 4-5 ปีมานี้เรา ก็ 10 ปีมานี้เราวางแผนโดยการตั้งวิทยาลัยพุทธศาสนานาชาติ
ค่ะ
นะตั้งสถาบันภาษา แล้วก็ตั้งศูนย์อาเซียนศึกษา ตั้ง วิทยาลัยธรรมทูต
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะมันก็เป็นฐานที่จะทำให้มหาวิทยาลัยของเรา
ครับ
มีประสิทธิภาพมีคุณภาพก่อนที่จะก้าวขึ้นสู่กับระดับโลกโดยการ มี ปฏิสัมพันธ์กับ พุทธศาสมหาวิทยาลัยพุทธศาสนาหรือชาวโลกที่เป็นชาวพุทธ
ครับ
โดยการร่วมมือกันยกตัวอย่างเช่นการจัด งานวันวิสาขบูชาโลก
ครับ
และก็ การที่เรามีวิทยาลัยธรรมทูตที่ผลิต พระภิกษุสงฆ์ไทยของเรานี่ออกไปประกาศศาสนาทั่วโลกอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นความสัมพันธ์กัน
ครับปัจจุบันนอกจากที่พระอาจารย์ใช้คำว่า main campus คือที่วังน้อยอยุธยาเนี่ยนะฮะเรามี
เจริญพร เจริญพร
วิทยาเขตอื่นๆในประเทศไหนยังไงบ้างฮะ
มีวิทยาเขตทั่วประเทศไทยนี่ก็11วิทยาเขตแล้วก็
ค่ะ
36วิทยาลัยสงฆ์ แล้วก็มี 37 ถ้าจำไม่ผิดนะ37 ของหน่วยวิทยาบริการ ซึ่งมี
ครับ
ขยายสาขาไปทั่วประเทศ ในส่วนของต่างประเทศนั้นก็มีอยู่ประมาณ 4-5 ประเทศ เช่นเกาหลีซึ่งเปิดเมื่อปี 2544 ซึ่งเป็นเรียกว่าสถาบันสมทบแห่งแรกของมหาวิทยาลัยของเรา
ค่ะ
จากนั้นก็มีที่ยุโรปฮังการี มีที่สิงคโปร์ไต้หวัน แล้วก็มีที่ศรีลังกา และก็ใช่
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็เป็น นิสิตเขาเรียกนิสิตบันสมทบของเรา ความหมายก็คือว่าเรียนหลักสูตรของเรา
ค่ะ
แล้วก็รับปริญญาของเรา ส่วนการบริหารจัดการนั้นก็ เป็นเรื่องของเขา
ขึ้นอยู่กับวิทยาเขตนั้นๆ
ขึ้นอยู่เขตนั้นๆสถาบันสมทบนั้นๆเจริญพร
ค่ะ ขออนุญาตนมัสการถามถึงค่าศึกษาเล่าเรียนค่ะ แพงไหมคะหากเทียบกับมหาวิทยาลัยทั่วไปมหาวิทยาลัยสงฆ์คิดค่าบริหารจัดการทางการศึกษาอย่างไรบ้างเจ้าคะ
มหาวิทยาลัยของเรานี้เป็นมหาวิทยาลัยที่เขาเรียกว่าจัดการศึกษาที่มีคุณภาพแต่ เราเก็บค่าเล่าเรียนจากนิสิตนี่น้อยมากเป็นลักษณะของการสงเคราะห์ด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
นอกจากที่เราได้ เงินงบประมาณแผ่นดินจากมหาวิทยาลัยซึ่งโดยหลักแล้วก็เราก็ต้องใช้มากกว่านั้นนะได้ใช้มากกว่านั้น แต่ก็มีข้อดีของเราอย่างคือมหาวิทยาลัยสงฆ์นี่มีต้นทุนทางสังคมสูง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นญาติโยมก็จะได้ช่วยกันบริจาคในเรื่องพวกนี้เช่นทุนการศึกษาของนิสิตอย่างเงี้ยเราก็ได้มาจากการบริจาค ของสังคมของญาติโยมก็จะเราก็จะแบ่งให้กับแจกจ่ายให้กับนิสิตทั้งหลายอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
ครับ
ก็ช่วยเหลือด้วยไปด้วย เราไม่ได้เก็บค่าเทอมแพง
ครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่าได้รับการศึกษาในระดับเดียวกับมหาวิทยาลัยทั่วไปแต่ว่าค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยอาจจะในราคาที่ย่อมเยาวกว่าเนื่องจากว่าเรามี <laughs>
ใช่ใช่ ในข้ อย่อมเยาวกว่าเพราะเราต้อง
ค่ะ
บทบาทในการช่วยเหลือสังคมด้วย
มีอะไรที่เสริมเขาเราให้ทุนให้อะไรเขาต่างๆนี่เป็นต้น
ค่ะ ปัจจุบันมีทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอก
ครับ
เจริญพรปริญญาเอกแล้วกับประกาศนียบัตรก็มี
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ประกาศนียบัตรสำหรับเรียน1 ปีอะไรนี่นะเทียบเป็น
ครับ
หมอมัธยมปลาย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เรียนต่อปริญญาตรีของเรา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้นอกเหนือจากเราจะพูดคุยกันเรื่องของมจรแล้วนะครับในพระอาจารย์มาเนี่ยพระอาจารย์จริงๆเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองและก็รักษาการเจ้าคณะภาค
เจริญพร
6 ด้วยนะจะขออนุญาตมาฉายภาพต่อในเรื่องของแนวทางในการเดินหน้าแก้ปัญหาต่างๆของคณะสงฆ์ในประเทศไทยด้วยนะครับในเรื่องของการปฏิรูปต่างๆนะฮะเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราช่วงนี้พักกันก่อนครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ
เจริญพร เจริญพร
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงสถาปนามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ให้เป็นสถานศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูงสำหรับพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ เมื่อพุทธศักราช 2530 นับแต่นั้นเป็นต้นมา คณะสงฆ์ ได้สืบสานพระราชปณิธานของล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 มาโดยลำดับ พุทธศักราช 2490 เปิดการศึกษาในรูปแบบมหาวิทยาลัยเป็นครั้งแรก พุทธศักราช 2512 มหาเถรสมาคม รับรองมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ให้เป็นมหาวิทยาลัยของคณะสงฆ์ไทย พุทธศักราช 2527 รัฐสภา ได้ตราพระราชบัญญัติกำหนดวิทยาฐานะ รับรองศักดิ์และสิทธิ์ของผู้สำเร็จการศึกษาของมหาวิทยาลัย พุทธศักราช 2540 รัฐสภา ได้ตราพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ให้มีสถานะเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐ ส่งผลให้การศึกษาของมหาวิทยาลัยขยายตัวและเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ทำให้สถานที่จัดการศึกษาเดิมที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ไม่เพียงพอ จึงได้ขยายการจัดการศึกษามาสถานที่แห่งใหม่ ณ ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยได้รับการถวายที่ดินจากนายแพทย์รัศมี คุณหญิงสมปองวรรณิศร จำนวน 84 ไร่ 1 งาน 37 ตารางวา มหาวิทยาลัยได้จัดซื้อที่ดินและได้รับบริจาคเพิ่มเติมอีก 251 ไร่ รวมพื้นที่มหาวิทยาลัยในปัจจุบันทั้งสิ้น 335 ไร่ 1 งาน 37 ตารางวา วันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2542 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะทรงดำรงพระราชอิสริยยศที่ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างที่ทำการแห่งใหม่ของมหาวิทยาลัย วันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2553 เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเปิดมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และเปิดป้ายหอประชุมมวก 48 พรรษา ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยในส่วนกลางมีส่วนงานจัดการศึกษา 5 คณะและ 2 วิทยาลัย ในส่วนภูมิภาคมี 11 วิทยาเขต 23 วิทยาลัย 1 โครงการขยายห้องเรียน และ 7 หน่วยวิทยาบริการ นอกจากนี้ยังมีสถาบันสมทบทั้งในและต่างประเทศอีก 6 แห่ง โดยจัดการศึกษาทั้งหลักสูตรภาษาไทยและหลักสูตรนานาชาติ รวม 105 สาขาวิชา ประกอบด้วย ปริญญาตรี 54 สาขาวิชา ปริญญาโท 36 สาขาวิชา และปริญญาเอก 15 สาขาวิชา ในปีการศึกษาปัจจุบัน มีนิสิตจำนวน 18,420 รูปคน แบ่งเป็น ปริญญาตรี 14,846 รูปคน ปริญญาโท 2,182 รูปคน ปริญญาเอก 1,392 รูปคน มีนิสิตชาวต่างประเทศในแต่ละปีมากกว่า 1,200 รูปคน นับแต่ปีพุทธศักราช 2490 ถึงปัจจุบัน มีผู้สำเร็จการศึกษาทุกระดับจำนวน 64,355 รูปคน ปัจจุบันมีบุคลากร 3,680 รูปคน แบ่งเป็นสายวิชาการ 1,218 รูปคน และสายปฏิบัติการ 2,462 รูปคน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จัดการศึกษาโดยมีปรัชญา ปณิธาน วิสัยทัศน์ และพันธกิจดังนี้ ภายใต้พระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พุทธศักราช 2540 ทำให้มหาวิทยาลัยมีสถานะเป็นทั้งสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาของรัฐ และเป็นสถาบันการศึกษาของคณะสงฆ์ไทย
ครับนับจากวันแรกจนถึงวันนี้ 133 ปีนะครับที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั้นนอกจากจะให้ความรู้กับคณะสงฆ์แล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าคฤหัสถ์ฆราวาสต่างๆก็ได้รับองค์ความรู้จากมหาวิทยาลัยแห่งนี้ไปไม่น้อยกันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราสักครู่เรายังคุยค้างกันไว้นิดหนึ่งครับเรื่องของเป้าหมายในการเป็นมหาวิทยาลัยพุทธศาสนาในระดับโลกนะฮะครับปัจจุบันเป้าหมายที่ว่าตรงนี้เนี่ยฮะพระอาจารย์ฮะเราขับเคลื่อนไปถึงไหนแล้วก็ปลายทางนี้คิดว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบยังไงฮะ
คือจริงๆแล้วที่พูดไว้นะเราว่าวางแผนไว้ทีละ step นะเราไม่ได้ ทำกันเพียงชั่วข้ามวันข้ามคืนโดยการมีวิทยาลัยนานาชาติโดยมีสถาบันภาษาวิทยาลัยธรรมทูต แล้วก็ มีหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับระดับอินเตอร์เช่นว่าการมีสถาบันสมทบ ทั่วโลกอย่างนี้เป็นต้นนะ
ค่ะ
จริงๆแล้ว vision หรือวิสัยทัศน์ของเราจริงๆเราต้องการให้ในอนาคตเนี่ยเราต้องการให้เป็น ท่านอธิการบดีองค์ปัจจุบันพระราชปริยัติกวีท่าน มี วิสัยทัศน์ที่วางนโยบายว่าให้เป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Monastery University นั่นก็คือว่าเป็นมหาวิทยาลัยแล้วก็มีวัดอยู่ตรงนั้นด้วยซึ่งตอนนี้เราก็มีวัดมหาวิทยาลัย มหาจุฬาราชูทิศอยู่ข้างในด้วย
ค่ะ
ครับ
คือให้ เป็นการบูรณาการกันครบวงจรในเรื่องของจารีตประเพณีลักษณะการ ดำเนินการของคณะสงฆ์และดำเนินการของมหาวิทยาลัยในรูปแบบของวิชาการซึ่งก็ครบ ทั้ง เรื่องของการศึกษาและจรณะซึ่งพระเรียกว่าวิชาจรณะสัมปันโน
ครับ
ค่ะ
นั่นคือถึงพร้อมด้วยความรู้ด้านวิชาการแล้วก็มีวิชาการฝึกการเทรนในต่างๆซึ่งมีครบวงจรอยู่ตรงนั้น ในขณะเดียวกันเราก็วางแผนไว้ว่าให้ก้าวทันโลกแล้วก็ตั้งชื่อกันง่ายๆว่าอยากจะให้เป็น IT University นะต้องการเผยแผ่พุทธศาสนาไปทั่วโลกโดยใช้ โซเชียลมีเดียในปัจจุบันนี้เป็นสื่อและเป็น เครื่องมือในการเผยแผ่พุทธศาสนา เพราะเรามีพระไตรปิฎก แล้วเราก็สอนหนังสือเรื่องพุทธศาสนาเป็นภาษาอังกฤษเรามี International Buddhist College อยู่แล้ว
ค่ะ
นะ ก็ต้องไปถึงตรงนั้นแล้วก็เรามีเครือข่ายมีความสัมพันธ์เช่น อธิการบดีองค์เก่าของเราก็คือหลวงพ่อพระพรหมบัณฑิตเนี่ยท่านก็เป็นเลขา นะเลขาธิการของสมาคมมหาวิทยาลัยพุทธศาสนาแห่งโลกเราจัด งานวิสาขบูชาโลก
ครับ
และการประชุมนานาชาติเนี่ยซึ่งมหาวิทยาลัยมีความพูดง่ายๆคือมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ในด้านพุทธศาสนาเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลก
ค่ะ
ก็มหาวิทยาลัยก็สามารถ ก้าวไปอยู่ในระดับแนวหน้าซึ่งเรียกว่าเป็น มหาวิทยาลัยพุทธศาสนาแนวหน้าของโลก
ค่ะ
แห่งหนึ่ง
ครับ
ในโลกนี้นะเจริญพร
ค่ะทีนี้อีกประเด็นใหญ่ที่เราค้างกันไว้เมื่อสักครู่บอกว่าเราอยากคุยกันเรื่องของการปฏิรูปแวดวงสงฆ์นะคะ
ครับ
มีหลากหลายปรากฏการณ์เกิดขึ้นในเกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนาของเราบางข่าวก็ไม่ค่อยน่าสบายใจในส่วนมุมมองของพระคุณเจ้าเองค่ะพระคุณเจ้ามองว่าอะไรเป็นเรื่องที่ต้องปฏิรูปอย่างรวดเร็วที่สุดสำหรับวงการสงฆ์คะ
ขณะนี้ นะประชาสัมพันธ์ให้ทราบตรงนี้เลยว่าคณะสงฆ์เนี่ยกำลังดำเนินการปฏิรูป อยู่นั่นก็เรียกปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนา ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ปี 60 ในการปฏิรูปกิจการพุทธศาสนานั้นก็ เรามีกฎข้อบังคับระเบียบคำสั่งมติประกาศต่างๆนี่รองรับโดยออกโดยมหาเถรสมาคม
ครับ
ในขณะเดียวกันเราก็วางแผนวางยุทธศาสตร์ในการปฏิรูปกิจการพุทธศาสนาโดยเฉพาะในด้านการปกครองเนี่ย ขณะนี้ก็คงทราบว่า มหาเถรสมาคมเนี่ยได้ออกระเบียบว่าด้วยพระวินยาธิการ เรียกกันง่ายๆว่ามีตำรวจพระ
ครับ
ค่ะ
นะตำรวจพระนี่ก็คือว่าตั้งพระวินยาธิการ ตำบลละ2 รูป ให้เป็นหูเป็นตาให้คอยสอดส่องดูแล เรื่องของ พระภิกษุสามเณรที่ อาจจะ นอกรีตหรือว่าประพฤติผิดอะไรต่างๆเนี่ยนะเราก็มีตำรวจเรียกว่าพระวินัยธิการซึ่งทำงาน
ค่ะ
ร่วมกับในฝ่ายบ้านเมืองเช่นพนักงานสอบสวนหรือตำรวจหรือทางฝ่ายปกครองของบ้านเมืองซึ่งขณะนี้มหาเถรสมาคมก็ออกระเบียบตรงนี้มาแล้วก็ จัดระบบในเรื่องตรงนี้
ค่ะ
ก็คาดว่าเมื่อดำเนินการไปแล้วเรื่องอะไรต่างๆนี้ก็จะพัฒนาการไปดีขึ้นและที่สำคัญนั้นก็เรื่องของการศึกษา
ครับ
นะพูดได้เลยว่าการศึกษาขณะนี้ ทางรัฐบาลก็ได้ออก พระราชบัญญัติการศึกษาเรียกว่าพระราชบัญญัติ พระปริยัติธรรมปี 2562 ซึ่งถือว่าเป็นรากฐานแห่งความมั่นคงแห่งพุทธศาสนาเลยทีเดียว
ค่ะ
นั่นก็คือได้ รับการสนับสนุนโดยผ่าน กฎหมายที่เรียกว่าพระราชบัญญัติเนี่ยซึ่งจะตอนนี้ก็ดำเนินการก็คือการศึกษานักธรรมบาลีและพระปริยัติธรรมแผนกสามัญของคณะสงฆ์เนี่ย
ครับ
ต่อไปนี้ก็จะได้รับ การสนับสนุนด้านงบประมาณจากในภาครัฐ
ค่ะ
บนฐานของพระราชบัญญัติซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่ ปีหน้าเป็นต้นไปขณะนี้กำลังทำกฎหมายลูกอยู่อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
และเรื่องอื่นๆเนี่ยคณะสงฆ์เนี่ยทำงานบนพันธกิจของคณะสงฆ์6ด้านคือด้านการปกครองก็คือการปกครองคณะสงฆ์บนฐานของ กฎหมายสงฆ์กฎหมายสงฆ์นี่ก็เป็นกฎหมายฉบับหนึ่งของประเทศไทยนั่นแหละแต่มาใช้ในองค์กรสงฆ์
ค่ะ
ในด้านการศึกษาเราก็จัดการศึกษาให้กับพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ญาติโยมทั่วไป ในระดับของนักธรรมบาลีดังนี้เป็นต้นและระดับอุดมศึกษาก็เป็นของมหาวิทยาลัยทั้งสองแห่งดังที่กล่าวแล้ว
ค่ะ
ในด้านเผยแผ่ตอนนี้ก็ มีการเผยแผ่ที่เป็นระบบโดยบนฐานของ ระเบียบของมหาเถรสมาคมที่กำลังจะออกเร็วๆนี้
ค่ะ
ครับ
ด้านสาธารณูปการนี้ก็เป็นการบูรณะปฏิสังขรณ์ วัดวาอาราม ด้านศึกษาสงเคราะห์เราก็ได้ช่วยเหลือสังคมในเด็กที่ได้ขาดโอกาสอะไรต่างๆพระภิกษุสงฆ์ก็ช่วยที่สำคัญที่สุดที่เราเห็นปัจจุบันนี้ก็คือด้านสาธารณสงเคราะห์
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นหนึ่งใน6พันธกิจของคณะสงฆ์ซึ่งขณะนี้ก็ คณะสงฆ์ก็ได้ช่วยเหลือสังคมในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก
อย่างเช่นได้ไหมฮะยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างเช่น คือมันมีหลายประเด็นเช่นเราเรียกกันว่า ในการปฏิรูปครั้งนี้เราเรียกเรื่องของสาธารณสงเคราะห์ว่าโครงการสาธารณสงเคราะห์เพื่อสังคมที่ยั่งยืน
ครับ
มันก็จะมีสองส่วนคือส่วนที่ช่วยเหลือสังคมที่ฉุกเฉินเช่นเกิดภัยต่างๆที่เกิดขึ้น
อย่างช่วงโควิด -19 ที่เป็นโรงครัวอะไรต่างๆครับ
ใช่ อย่างนี้เป็นต้นนะเช่น เราช่วย เหลือสังคม
ค่ะ
นะล่าสุดที่เป็นภาพที่โยมถามก็คือว่าเป็นพระดำริของสมเด็จพระสังฆราชของ
ค่ะ
ครับ
พระองค์ท่านมีพระดำริในเรื่องการช่วยเหลือสังคม เราก็ได้ช่วยตั้งโรงครัวช่วยเหลือในเรื่องฉุกเฉินนะซึ่งเป็นภัยที่เกิดขึ้นเราก็ได้ช่วยเหลือตรงนี้ในขณะเดียวกันเราก็ต้องการความยั่งยืนด้วย
ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือสาธารณสงเคราะห์ยั่งยืน ก็มีเรื่องของพุทธเกษตร มีพระดำริของพระองค์ท่านของสมเด็จพระสังฆราชว่า
ค่ะ
เราควรจะ ดำเนินการชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
แล้วก็ทำเรื่องพืชผักสวนครัวอะไรต่างๆขณะนี้วัดทั้งหลายก็ได้ทำในเรื่องเหล่านี้นะ
ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นงานสาธารณสงเคราะห์ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ยั่งยืนในอนาคตก็จัดเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนาของคณะสงฆ์และมีอีกหลายๆโครงการ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอนมัสการถามให้พระคุณเจ้าสรุปทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งค่ะการปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนาเมื่อปฏิรูปเสร็จแล้วสังคมไทยจะได้อะไรบ้างคะ
เชิญฟัง สังคมไทยได้แน่นอนนั่นก็คือโดยหลักของ ฐานของการปฏิรูปนั่นก็คือ พูดถึงการในแง่ของการศึกษาเนี่ยเมื่อพระภิกษุสงฆ์นะได้รับการศึกษาที่เป็นระบบและมีการ สนับสนุนจากภาครัฐ นะในแง่ของงบประมาณการศึกษาก็จะเจริญรุ่งเรืองและมีความมั่นคงเสถียรสถาพรยิ่งขึ้น
ค่ะ
ในส่วนของการปกครองคณะสงฆ์เนี่ยเราก็จะได้พระภิกษุสามเณร ที่มีความประพฤติที่ ดีอยู่แล้วก็ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปโดยมี เขาเรียกว่ามีพระวินยาธิกรซึ่งเป็นผลพวงมาจากการปฏิรูปนะ
ค่ะ
ครับ
ว่าเกิดมีระเบียบมส.ว่าด้วยพระวินยาธิการหรือตำรวจพระก็มาช่วยเสริมในตรงนี้ก็จะช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับคณะสงฆ์ฝ่ายปกครองอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ในด้านสาธารณสงเคราะห์ก็ดังกล่าวแล้ว
ค่ะ
และหลายสิ่งหลายอย่างนี้จะเป็นระบบขึ้นแน่นอนก็ส่งผลกระทบ ส่งผลทำให้เกิดความเป็นระบบและความก้าวหน้าของกิจการงานคณะสงฆ์ ซึ่งคณะสงฆ์มีความก้าวหน้ามีเป็นระบบแล้วก็จะทำให้ ส่งผลให้กับสังคมและประเทศชาติโดยภาพรวมแน่นอนเจริญพร
ครับวันนี้ถือว่าได้หลากหลายมุมมองความรู้ทั้งในส่วนของตัวมจรมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยรวมทั้งภาพรวมที่หลายท่านอาจจะได้เห็นภาพกว้างๆนะครับว่าการดำเนินการในเรื่องของการปฏิรูปคณะสงฆ์ต่างๆเนี่ยครับเคลื่อนไปเป็นอย่างไร
เจริญพร
แล้วในอนาคตคนไทยจะได้อะไรจากการปฏิรูปคณะสงฆ์เหล่านี้นะครับโดยเฉพาะในมิติทางด้านของพุทธศาสนา ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธนะครับทุกคนนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณและก็กราบนมัสการลานะครับท่านพระเทพเวทีนะครับกราบนมัสการลาครับ
เจริญพร เจริญพรสาธุ
คุณผู้ชมครับหมดเวลาของรายการ The People Show แล้วนะครับกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้เราทั้งหมดพร้อมทีมงานนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนไทยหัวใจเดียว